เพื่อจะใส่
เมนูนี้เนี่ยเราต้องไม่ใช่ภาษากลางสิเวลาพูดกันต้องบอกว่า
สวัสดีเจ้า
อ่าเพราะว่าวันนี้วันนี้วันนี้เราก็จะมา
เฮ้ยทำไม
เราก็ทำแบบนี้เฮ้ยทำไงอะลืมอะพูดไปตรงกลางเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลืมอ๋อแล้วเขาก็ทำอย่างนี้
ห่ออย่างนี้อ่ะ แล้วก็เอามืออุ้มมันไว้แล้วก็แบบขึ้นมา
นี่แล้วก็ทำอย่างนี
ใช้่
สองข้างอย่างนี้แล้วก็กัดปุ๊บอ้าแกจำได้นี่ค่ะเห็นอุปกรณ์ต่างๆที่อยู่บนโต๊ะเราไม่ได้จะมาทำกระทงนะทุกคน
<laughs>
ใช่ไหมช่วงนี้เทศกาลลอยกระทงเราจะมาทำเมนูพิเศษเป็น
ที่ต้องใช้
ไอเนี่ยเขาเรียกอะไรใบตอง
กระทงใบตอง
ใบตองนะคะดังนั้นเราก็ต้องมาทำกระทงกันก่อนนะ
เพื่อจะใส่
เมนูนี้เนี่ยอุ๊ยลืมเราต้องไม่ใช่ภาษากลางสิเวลาพูดกันต้องบอกว่า
สวัสดีเจ้า
อ่าเพราะว่าวันนี้วันนี้วันนี้เราก็จะมา
เฮ้ยทำไม
เพี้ยนไปเพี้ยนมาก็จะมาทำอาหารเหนือที่มีชื่อแบบแปลกมากนะคะสำหรับคนภาคอื่นเนอะภาคเหนือคงไม่แปลกที่มีชื่อว่าไข่ป่ามเขาบอกว่าป่ามแปลว่าปิ้ง
เออแม่ก็เพิ่งเคยได้ยินเนี่ยเออ
ป่ามแปลว่าปิ้งภาษาเหนือก็คือเหมือนคล้ายๆห่อหมกไหมแม่
มันก็ประมาณนั้นแต่มันเป็นไข่แล้วก็ใส่เครื่องอะไรต่างๆเนี่ยแต่มันไม่ได้ใส่เนื้อสัตว์คาวๆปลาเปลือแล้วนะ
อ๋อ
แล้วพริกก็ไม่ได้เป็นพริกตำอ่ะเป็นพริก
เหมือนเป็นอาหารบ้านๆนะเนอะเออเดี๋ยวเราบอกส่วนผสมกันก่อนว่ามีอะไรบ้างนะคะส่วนผสมมีอะไรแม่คะ
พริกหั่นใช่ อืม ก็ที่สิ่งที่สำคัญเลยคือไข่
อ่ะต้องต้องมีนะเพราะ
ต้องมีไข่เพราะทุกอย่างเนี่ยพวกนี้จะใส่ลงไปในไข่ที่เราตีไว้แล้วแล้วก็มีหมูสับค่ะ
โอเค แล้วเมื่อกี้แม่บอกไม่ต้องมีหมู
ไม่ไม่ต้องไม่ต้องมีไอ้ปลาเนื้อปลา
อ๋อก็คือมีหมูก็ได้หรือถ้าไม่มีห่มูสมมุติบ้านไหนไม่มีไม่ต้องใส่ได้ไหม
ใช ไม่ต้องใส่ก็ได้
เออนะคะแต่วันนี้เราจะใส่หมูสับ
แล้วแต่ แล้วก็มีเห็ดเห็ดอะไรก็ได้ค่ะสับๆลงไปใส่หั่นหั่นชิ้นเล็กๆแล้วก็ต้นหอมผักชีแล้วก็พริกจินดา
ถ้าไม่จินดาก็ได้อ่ะอันนี้ก็พริกบ้านเราป่ะ
ก็ได้ถ้ากินกินเผ็ดมากก็พริกขี้หนูก็ได้
เออแต่แต่แต่ต้นหอมผักชีก็บอกตอนนี้แพงมากเลยใช่ไหมชอบผักแพง
ใช่ อืมแล้วก็ ปรุงรสก็แค่น้ำปลาอย่างเดียวค่ะ
น้ำปลา
Okay.
ก็เนี่ยก็คือส่วนผสมของไข่ป่าทีนี้เราจะมาทำกระทงกัน
เพื่อที่จะใส่พอเราปรุงเสร็จเราก็ใส่ไปในนี้แล้วเราก็จริงๆอ่ะของดั้งเดิมเขาเนี่ยเขาใช้วางบนเตาถ่านนะ
คือปิ้งกับเตาถ่าน
ปิ้งใช่แต่แต่แต่เราจะใช้อันนี้ใช่
เราใช้อันนี้ละกัน ประยุกต์หน่อยเพราะว่า
ใช่บ้านเราไม่มีเตาถ่านแล้วอ่ะ
เราทำยังไงแม่วิธีก็ตัด
นี่เอาด้านนี้เอาด้านนี้
ตัดกระทงออกมาเอ้ยตัดใบตอง
ฉีกฉีกฉีกเขาเรียกฉีกค่ะ
อ๋อฉีกฉีกใบตอง
ด้านมันๆนี่กับด้านที่มีนวลตอง ซึ่งแม่ก็เช็ด
ก็ด้านสีซีดอะว่างั้นเถอะ
อ่า เช็ดความสะอาดแต่อันเนี้ยเพื่อให้ไม่ให้ไข่มันติดติดใบตอง ตรงนี้มันจะมีมันๆใช่ไหมเอาเอาข้างนี้เข้าข้างในเพื่อที่จะใส่อาหารลงไป
แล้ว อ่ะแล้วทำไมอันนี้แม่ทำแม่ผิดด้านอ่ะเนี่ย
อันนี้ก็ผิดไง ก็ให้ดูว่าผิดไง
เออ
แต่จริงๆถ้าขนมอื่นๆน่ะ
แล้วแตกเทียแตกเทียดูดิ
ก็ ก็ด้านนี้ก็ได้ อันนี้ใบตองมันแก่ไปนิดนึงมันกรอบ
ต้องโทษคนที่เอาใบตองมานะคะ
แล้วก็แบบ
อ่ะทีนี้เราก็ใช้ด้านนี้
ใช่ แล้วก็พับ
แล้วก็พับยังไงอ่ะพับเหมือนสามเหลี่ยมเหมือนเรือใบอย่างนี้
นี่นี่นี่ นี่นี่
พับสามเหลี่ยมเรือใบแบบนี้
อ่า แล้วก็เอาขึ้นมา
อ๋ออย่างนี้
อืม
เอาใหม่พับสามเหลี่ยมแล้วก็เอาขึ้น
ใช
อย่างนี้
่
อันนี้คือเป็นวิธีที่ถูกต้องเลยหรือว่าแล้วแต่
แล้วแต่บางคนเขาก็พับอย่างนี้ อย่างนี้ สองมุม แล้วก็อย่างนี้ก็ได้ค่ะ
เวลากัดนี่แหละที่ใบตองมันชอบจะแตกอ้าวผิดต้องเอาจากข้างนอกเข้ามาก่อนนี่ได้แล้วใบตองอ่ะมันจะมันจะแตกง่ายใช่ป่ะ
วันนี้ใหญ่มาก
เวลากัดอ่ะมันต้องระวังไอ้เรื่องความจะแตกนี่แหละมันจะมีมุมเหลี่ยมของมันน่ะบอกไม่ถูกอ่ะแต่ว่ามันก็ยังแตกอยู่ดีนะที่ทำแต่ว่ามันก็น้อยแม่ตอนเด็กๆแม่เคยไหมทำพวกกระทงแบบเนี้ย
ทำห่อหมก
อ๋อแม่ทำห่อหมกเองเหรอ
ก็เวลาผู้ใหญ่ทำอ่ะก็ไปช่วยทำ
ใช่เด็กๆอ่ะชอบไปเหมือนที่บ้านที่บ้านป้าค่ะเขาจะชอบทำหนมกล้วยหนมตาลเด็กก็มีหน้าที่ห่อแต่ว่าแต่ว่าเขาจะทำแบบนี้หนมกล้วยเขาจะห่อแบบนี้เขาก็จะใช้ด้านนี้เลยแหละแล้วก็แล้วก็ทำแบบนี้เฮ้ยทำไงอะลืมอ่ะกล้วยไปตรงกลางเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลืมอ๋อแล้วเขาก็ทำอย่างนี้
ห่ออย่างนี้อ่ะ แล้วก็เอามืออุ้มมันไว้ แล้วก็แบบขึ้นมา
นี่แล้วก็ทำอย่างนี้
ใช่
สองข้างแล้วก็ทำอย่างนี้
ก็อุ้มอย่างนี้ แล้วก็แบบ
สองข้าง
เออแต่มันมีจะมีเนื้อขนมอยู่
เอออย่างนี้
มันก็จะอุ้มได้
ใช่ขนมเนื้อขนมอยู่ตรงกลางแล้วก็อย่างนี้แล้วก็กัดปุ๊บอ้าแกจำได้มันเริ่มด้วยกันไงแม่หั่น
หั่นเห็ดก่อน
หั่นเห็ดก่อนหลังจากล้างเสร็จแล้วนี่ล้างแล้วนะ
ล้างแล้วค่ะ ต่อไปใส่นี่ค่ะ
ฮะตอกเลยเหรอใส่นี่ไม่ใช่ใส่นี่เนาะ
ใส่นี่ค่ะ
ตอนนี้เราก็ใส่ไข่แล้วก็หั่นเห็ดใส่แล้วก็ใส่หมูสับลงไป
ใส่หมูบี้ๆลงไป
อันนี้ใช้ไข่ตั้งเก้าฟองนะคะ
เอาแค่นี้เหรอพริกพอเหรอ
เอาใส่เอเองก็ได้แล้วลูกก็ไปเขี่ยเอา
อีกเม็ดหนึ่งนะ มันไม่เหมือนพริกขี้หนูไอ้สวนน่ะมันจะเผ็ดอยู่
หั่นพริกทีกระเด็นกระดอนกระเด้ง
เม็ดมันเยอะ
ปรุงรสด้วยน้ำปลา
น้ำปลาดีนะ
เราก็ไม่มีชูรสใดๆทั้งสิ้นเพราะเราไม่ชอบไม่ได้ใช้ชูรสใดๆแล้วเราก็ไม่ได้ว่าใช้เครื่องปรุงสมัยใหม่อะไรเลยเพราะสมัยก่อนเนาะเขาก็ใส่แต่ใส่แต่น้ำปลานั่นแหละหรือไม่ก็เกลือไหมแม่เกลือได้ไหมอันเนี้ย
ใช่ ใช่ได้ค่ะถ้าใครถ้าใครแบบไม่ไม่ชอบน้ำปลาไม่ชอบกลิ่นน้ำปลาก็เกลือก็ได้ค่ะ
เออ ทำง่ายไม่ยุ่งยากนะคะ ตอนนี้ค่ะเราก็จะมาเอาไข่ ที่ทำเสร็จแล้วใส่กระทงแล้วก็เข้าไปในเข้าไปในเตาอบใช้เตาอบแทนก็ได้แล้วก็ใช้ไฟบนเนอะเอ้ยใช้ไฟล่าง
เหมือนเหมือนย่างบนเตาอ่ะ
บนเตาถ่าน โอ้โหหก ดูดีนะเนี่ยหน้าตาดีไปลุ้นแล้วก็ไปลุ้นรสชาติเอาเพราะชิมไม่ได้พอดีเลยนะเนี่ยห้ากระทงอ่ะรู้ว่า
นี่เพิ่งทำครั้งแรกนะ อย่าถามเยอะนะ
ลักษณะมีไข่ตกลงไปในนี้ เอาวางไว้ตรงกลางโอ๊ยมันจะหกแล้วมันจะหก รีบปิดเถอะเราจะได้ทำให้มันสุกมันได้หายหยดไฟไฟล่าง
นี่นะร้อยสองร้อย
ประมาณสองร้อยลุ้นมากลุ้นว่าอะไรรู้ป่ะปรากฏเปิดมาไข่ลงมาอยู่ข้างล่างคือกระกระทงรั่วอะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่เป็นไรหรอกมันก็กินได้แหละ ตื่นเต้นคือในเน็ตอ่ะบางทีเขาบางคนที่ไปเห็นมาเขาก็ใช้หม้อทอดไร้น้ำมันนะแต่ฟิล์มก็จะต่างออกไปเนอะหม้อทอดมันน่าจะแห้งๆหน่อยแต่ใช้เตาถ่านมันก็จะหอมๆว่า
ใช่ เตาถ่านนะคงอร่อยสุดอ่ะ
ใช่แต่อันนี้เราก็จะคงไม่น่าไม่แห้งมากแล้วก็อาจจะไม่ถอดแต่ว่าก็สะดวกสบายสุดเนี่ยแหละค่ะก็สามารถที่จะไปทำที่บ้านกันได้เลยไม่กล้าพูดมากเดี๋ยวร้อยมันออกมาก่อนนะ
ค่ะ
นี่นะคะตอนนี้มันติ้งแล้วหลังจากที่เราต้องเวลาสิบห้านาทีแต่เมื่อกี้เนี่ยมันเหมือนกับว่าปกติถ้ามันปิ้งอะมันจะแห้งกว่านี้ไงก็เลยเปลี่ยนเป็นแบบไฟบนให้หน้ามันไม่หรอกแม่ใส่เยอะเกินไป
ทำครั้งแรกไงยังกะไม่ถูก
เออ อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าตอนนี้ก็สุกเรียบร้อยอ่ะเปิดแทรน
อ่ะเปิดแล้วนะ ไอ้ยะ
หอมมากทุกคนค่ะหอมสุดๆปรากฏความ
นี่
เย้มันอาจจะมีไข่แบบอันนี้ทำความสะอาดง่ายนะคะไม่ต้องห่วงมันก็จะมีแบบ
ใบตองมันแตกค่ะ
หลังจากที่ทำครั้งแรกแล้วข้อผิดพลาดคืออะไรบ้างครับ
ก็ผิดพลาดก็คือใส่เยอะไปหน่อยใบตองแตกไปนิดนึง
ใช่ดิดูดิทำไมกัดแล้วใบตองมันหลุดออกมา
อ่าอันนี้ใครทำเนี่ยโอ้มันดันมันดัน
อะไรอย่างเงี้ย เออมันดันแต่ว่าหอมมากๆนี่ทีนี้เดี๋ยวจะมาลองชิมข้างหน้ามันก็จะแห้งๆเกรียมๆกว่านี้หน่อยอะไร
แสดงว่า
ใช่ใช่ไปเดี๋ยวตั้งโต๊ะ
อย่างเงี้ย ตอนนี้เราจะมาชิมกันนะคะ
หอมมากเลยอ่ะ
โหดมจะใกล้เชียวจริงไม่ดมก็ใกล้หอมนะเป็นไง
อร่อย
เงียบไปนานลุ้น
ความเค็มกำลังดีเลยอ่ะ
อืมอร่อยแล้ว
เห็นไหม
เจอพริกก็เนี่ย
จริงๆถ้าไม่ถ้าคนที่ปกติคุณจะใส่พริกมากกว่านี้ค่ะแต่คนนี้ไม่กินเผ็ด
แต่อร่อยอ่ะอร่อย
เดี๋ยวค่าย
เหมือนไข่เจียวไหมครับ
ไม่
ไม่เหมือนค่ะมันเครื่องแน่นค่ะ
มีความพิเศษมากกว่าไข่เจียวเยอะมันไม่ค่อยทอดนะอร่อย
เดี๋ยวคลุกข้าวน้ำปลาพริกนิดนึงเพราะว่าเพิ่มความเผ็ดอีกนิดนึงจะเด็ดมาก
อืมเด็ด อยู่เลย
ที่จริงถ้าจะใส่โหระพาก็ได้นะ
เหนือเขาไม่ค่อยใส่โหระพาแม่น้องทีมงานบอกว่าถ้าเป็นคนเหนือเขาบอกว่ากาดเหนือ ก็จะมีแบบขายเหมือนแยกหน้าเลยใช่ไหมตลาดนัดอะไรอย่างเงี้ยหน้าเห็บหน้าหมูหน้าอะไรก็เลือกกันไปอ้าวแม่ทำไมอ่ะชอบด้านนี้มากกว่าเหรอ
น่ากินกว่า
อ่ะเดี๋ยวเราจะไปเราจะใส่ต่อเพราะเราทำไว้เยอะเหลือเกินแล้วเดี๋ยวจะได้ไปทานกันอย่าลืม
เดี๋ยวนะ กดไลค์กดแชร์
อ้าว ลืม
กระดิ่งกิ้งเก้ง
อ้าวอ้าวเดี๋ยวก่อนยังไม่ถึง
อ้าวแล้วอะไรล่ะกดอะไรนะ
กดไลค์กดแชร์เลย
อะไรวะ กระดิ่งกิ้ง อ๋อมันมันมีสตอรี่ค่ะ
พูดมาล้านรอบช่วงนี้ถ่ายละครเยอะงง
เบลอแล้ว
<laughs> บ๊ายบายค่ะ